Hello students, welcome to English classroom. How do you feel today? รู้สึกอย่างไรบ้างคะวันนี้ Today is very hot ใช่ไหมคะ วันนี้อากาศร้อนไหมสำหรับ teacher I feel very hot รู้สึกร้อนมากเลยนะคะเมื่อสภาพอากาศเป็นแบบนี้ เรามาเรียนรู้เรื่องสภาพอากาศกันดีกว่าค่ะ Weather weather คำศัพท์คำนี้ หมายถึงอะไร Weather ก็คือสภาพอากาศนั่นเองนะคะมีสภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้าง in Thailand ในประเทศไทยของเรา โอเคค่ะ ไปดูกันเลย Sunny sunny look at the picture เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งเลยนะคะ ออกเสียงตามคุณครูค่ะ sunny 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 หมายถึง แดดจ้านั่นเองนะคะ โอเคค่ะ Word snowy snowy S N O W Y ออกเสียงว่า snowy หมายถึงอะไรคะ Look at the picture. What's this? นี่คืออะไร นี่คืออะไร โอเค ความหมายก็คือ หิมะค่ะ Next คำศัพท์คำนี้นะคะ ออกเสียงว่า rainy rainy โอเคค่ะ Look at the picture. รูปภาพอันนี้เป็นภาพก้อนเมฆแล้วก็มีหยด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 ลงมาสื่อความหมายถึงอะไรคะ ไปดูความหมายกันเลย ฝนตกค่ะ ออกเสียงว่า rainy rainy นะคะ Next Look at the picture. เป็นภาพอะไรคะ What's this? What's this? Cloudy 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 ก็คือมีเมฆนั่นเอง สภาพอากาศวันนี้มีเมฆมากนะคะ ถ้านักเรียนนะคะอยากจะถามเกี่ยวกับวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรนะคะ เขาจะถามว่า How is the weather? How is the weather? เราเรียนมาเมื่อกี้นี้ This is the sun อันนี้คือ the sun นะคะ พระอาทิตย์ ถ้าเป็นรูปแบบนี้นะคะ แสดงว่าอากาศเป็นอย่างไร อากาศมีแดดจ้านะคะ เราก็จะตอบว่า It is sunny. It is sunny นะคะ How is the weather? How is the weather? It is rainy. It is rainy. ออกเสียงได้ไหมคะ How is the weather? It is rainy. วันนี้ฝนตกนะคะสำหรับคำถามสุดท้ายนะคะ How is the weather? How is the weather? โอเค นักเรียนดูรูปภาพ นักเรียนคิดว่าเป็นภาพอะไรคะ It is snowy. It is snowy. โอเคค่ะ How is the weather? It is snowy. เป็นภาพอะไรคะ หิมะตกนั่นเองนะคะ เมื่อเรียนคำศัพท์เสร็จแล้วนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนความจำแล้วก็ความเข้าใจกันเลยค่ะ โอเค It is cloudy. It is cloudy. ตรงกับภาพไหนคะนักเรียน ให้นักเรียนวงกลมเอารูปภาพที่มีความหมายตรงกับประโยคนี้นะคะ It is cloudy. Cloudy หมายถึงอะไรเอ่ย ได้ยัง โอเค Picture A Picture B Picture C Picture ไหนคะโอเคค่ะ เฉลยเลยนะ ถูกไหมคะนักเรียน ต่อไปค่ะ It is sunny. It is sunny. Sunny สังเกตคำว่า sun นะคะ สังเกตคำว่า sun Sun หมายถึงอะไรคะ What's the meaning? พระอาทิตย์ เพราะฉะนั้น ช้อยที่ถูกก็คือช้อย B นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ It is snowy. It is snowy. A B or C ใช้ไหนคะ Snowy นักเรียนบางคนง่ายมากเลยทำเสร็จก่อนคุณครูเลยนะคะ ช้อยที่ถูกก็คือ A นั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ It is rainy. It is rainy. Rainy. Picture ไหนคะ ช้อย A B หรือ C เฉลยค่ะ ช้อย C ถูกไหมคะนักเรียน คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะถูกหมดกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะพบกันเท่านี้นะคะ Thank you. Bye bye ค่ะ.